นั่นแหละพอมีคนมาพูดอะไรสักอย่างพี่ก็บอกว่าโอเคเลิกทำแล้วนี่คือ
พระเอกมันต้องหล่อ
ชั่วโมงละ
พระเอกเกินไปพี่
หน้าตาดีวะเลสมันจะได้ได้ไงวะ
120 นี่ คิดว่าพี่คิดเรื่องเงินเหรอครับใช่ไหม
แต่ถ้าพี่คิดไงพี่ก็บอกไปเลยว่าโอเค เออผมจะบอกให้เลยนะว่าเงินแค่นี้มันคือโอเคมันเป็นเงินก็จริงครับแต่ว่ามันน้อยมากไปทำอย่างอื่นได้เยอะกว่านี้ปะ
อืม
นี่คือคำถามอ่ะ
คุณคิดว่าผมจะเอาอะไรอย่างนี้มาเป็นอาชีพเหรอครับ
ใช่ปะ
ไปดู Sex and Zen ดีกว่าไม่คุ้มเว้ย
ไปเลยโอเคเกมนี้ดู Ultimate OG นะครับ
นั่นแหละช่างมันเถอะไม่เป็นไรก็เอาเวลามาพัฒนาตัวเองดีกว่า
แล้ว บอกอีกอย่างหนึ่งว่า100 บาท1 ชั่วโมงเนี่ยถ้าพูดถึงสมมุตินะคุณอาจจะคิดว่าทำ8 ชั่วโมงต่อวันใช่ป่ะเหมือนงานจริงๆอ่ะทำ8 ชั่วโมงต่อวันละวันละ800เดือนละ24,000มันเหมือนเยอะแต่คุณไม่รู้หรอกว่าการที่เราจะสอน1 ชั่วโมงได้อ่ะเราต้องทำอะไรการบ้านมาก่อนมากแค่ไหน เอางี้ดีกว่า
เครียด
เตรียมอะไรมาสอนมาบ้าง
จะสอนคนคนหนึ่งได้
มีด้วย
เออ
มันมีใครด้วยวะสอน8
ไม่ใช่ว่า
ชั่วโมงต่อวันนี่แม่งรวยเลยไม่มีอ่ะ
โพสต์สม ให้ฟัง
คืออยากจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเครียดด้วยนะในการ
ประมาณนี้แหละ
coaching อ่ะ แต่ละชั่วโมงนี่เครียดนะครับมันไม่ใช่แบบว่า
โอ้
แค่เล่นเกมอ่ะเออมันไม่ได้ความสนุกแล้วอ่ะถ้าเราเป็นโค้ชอ่ะ
สนุกสนานเนาะ เออ
เดี๋
โอเคหลังนี้ค่อยว่ากัน
ยวกูเปิ
อืม
ดสอนบ้าง
นี่ดูใครเอ่ย
เปิดสอนชั่วโมงละ300ดีวะแล้วแบบไม่เครียด
เออ ดูใครอ่ะ
เออใช่น่าจะไม่เครียด
ดูอันติเมตดูอันติเมตดูโพโตดูโพโต
อ๋อโอเค
โอเคดูอยู่
คนนี้ต้องแก้เยอะนะ
เอติเมทเจอ
เหมือนพวกมี
นก
เหมือน สำหรับลูกี้นะอยากจะบอกว่าบางทีการไปดูข้อมูล F12 เนี่ยมันเทพมากเลยนะ อยากจะบอก
ใช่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 นี่ให้ดูเลย
คือบางคนไม่ดูเลยนะไม่รู้เลยนะว่า unit ไหนมันสู้ไม่ได้ก็คือสู้ไม่ได้ก็ยังจะไปสู้กับมัน มันเขาก็เขียนอยู่เนี่ย
ดู
stronger weak against
นี่เห็นไหม
Morander Zergling
อันนี้สำคัญมาก
ก็ยังจะเอา stronger ไป
ใช่ใช่ตาม
Morander
กดไลค์
แย่แย่แย่
นี่
นะคนมันเก่งทำไงได้ เกิดมาก็มันเก่ง
อยากรู้ว่ามารูเดอร์แพ้อะไรก็คลิกที่มารูเดอร์ เห็นไหมครับแพ้ซีลอต
ถึงแม้มันจะมีแพ้เยอะกว่านี้นะมีแพ้เยอะกว่านี้แต่คือโดยพื้นฐาน
เออ
1-1อ่ะเอาพูดถึงมาตรฐาน
โดยพื้นฐานใช่
1-1 โดยพื้นฐานคือมันแพ้อย่างเงี้ย ดูอย่างวอยเลดิโอ้โหชัดเลย
อันติเมทไม่ค่อยไม่ใช้ไม่ใช้บูทเลย
นั่นแหละ
ทำให้ผมน้อยกว่าที่ควรจะเป็น
ทำไมไม่ใช้บูธอ่ะ
ผมมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นมาก
ใช่ ทำไมเขาออกไพลอนเยอะจัง ออกก่อนเวลาออกก่อนกำหนด คือ
อุ้ยมีการกะ
เขารู้สเต็ปนะ เฮ้ยโปบแพ้โดนอ้าวแล้วโดนหนีทำไมอ่ะ
ว้าวกวนตีนโดนกวนตีนอยู่
อันนี้อย่าง
คือถ้าเป็นอย่างนี้สร้างที่อื่นเลยก็ได้นะ
โอ้ฮาวอ่ะ
แล้วค่อยแก้เอา
คือตอนนี้สร้างอย่างอื่นไปหน่อยก็ได้
เออไม่
อย่าไปโฟกัส
คือสร้างตำแหน่งอื่นไง
หากูมาแล้วไอ้เชี่ย
โอ้ my god
อู้ ultimate ของงุนหงิดมากแล้วอ่ะฆ่ามันให้ตายก่อนดีกว่าแล้วกูค่อยสร้างเพราะเงิน500ไปแล้วครับทะลุเพดานไปแล้วแกก็ไม่เก็บคือตอนนี้
จะดีไปแล้วนะไอ้เชี่ยนก เงินกูห้า
โพทอนเนี่ยเสียทุกอย่างไปหมดแล้วเพราะว่าโดนตัวเดียวนะครับ
โอ้แต่ค่าจะสำเร็จถือว่าเป็นการล้างแค้น
แล้วโพทอนบอก เนสกูว่าฆ่าได้นะ
มีการออกสามเกต
รีเวน หัวโดนขาดไปแล้ว
สเต็ปอะไรครับเนี่ย
ฆ่าเสร็จแล้วยืนไว้อะไรเลยนะดูโปรตัวนั้นนี่ฆ่าเสร็จกูยืนไว้อะไรไม่ทำงานต่อกูจะสดุดีชาติว่ากูฆ่ามันได้
ตอนนี้รู้สึกว่า Protoss ช้าไปแล้วนาทีนึงเหมือน
ก็ยืนเลย
กับว่าปล่อยให้ Zerg เริ่มเล่นก่อนไปก่อนนาทีนึงแล้วอ่ะทุกอย่างช้าไปหมด1 นาทีนะครับ
บูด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 ใช้บูดบ้างตะโปบตัวนั้นก็ยังยืนไว้อะไรโดนที่ตัวเองฆ่าอยู่เหมือนรู้สึกผิดกู
รู้สึกผิดมากที่ฆ่า
ฆ่าแมลงตาย
แบบกูเกิดมาไม่เคยฆ่าใครตายคนแรก
หุ่นยนต์ เป็นหุ่นยนต์
เปลี่ยนเกมเล่นเถอะไปเล่น
ฆ่าแมลง กูควรทำยังไงต่อดีวะ
ซิมซิตี้
เฮ้ย SimCity Society โคตรมันเลยมีแต่ทำไมได้คะแนนต่ำจังเลยเซ็งมากเลย
อืม
อาจจะมันเฉพาะโน้ตไงคนอื่นไม่มัน
อ้าวเหรอ
อ่า
อืม
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้เป็นการว่านะเป็นการวิเคราะห์
คือ อันติเมทด็อกเห็นข้อเสียเขาเยอะมากเลยอ่ะคือเขายังอยู่บอลอยู่ไม่รู้เพิ่งเล่นหรือเปล่านะแต่อยากจะบอกว่าหนึ่งนะ คือบูธอะใช้ให้หมดด้วยแล้วไพลอนอะ คือสร้างเฉพาะที่จำเป็นอะไม่ต้องสร้างดักล่วงหน้าไม่ต้องสร้างแบบ สร้างเกินอะ บอกไม่ถูกอะ
ผมดูนะคือผมเล่นกับ
เรา
Ultimate OG มา2ครั้งนะครับอันนี้ผมพูดจากใจคนที่เล่นด้วยกันเลยนะผมอาจจะไม่ได้อยู่ใน
พอ
position ที่พูดอย่างนี้ใส่เขาแต่ผมคิดว่า เขาไม่ได้มีการพัฒนาระหว่างการที่เล่นกับผม2ครั้งเลย
คือไม่ได้เก่งขึ้นว่างั้นเถอะ
อืม
ใช่คือเว้นกันเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะเพราะว่าใน MSN เขาก็พยายามจะขอเล่นกับผมอยู่ตลอดแต่ผมไม่ค่อยว่างเลยผมก็รู้สึกผิดเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเล่นเท่าไหร่
เขา เขาเล่นแค่หนุกๆเปล่าเพราะเท่าที่ดูเหมือนเขาผิดเขาวืดอะไรเยอะมากเลยอ่ะ
เขาอยากเก่งขึ้นนะเขาอยากเก่งขึ้นไม่งั้นเขาไม่มารายการนี้หรอก
เขาอยากเก่งขึ้น
เอ้ยเหรออยากเก่งขึ้นแล้วทำไมยังไม่
จริง
ไม่ใช่สิคน
ผมอยากจะ
คือเขา
เรา
บอกเขา
ไม่รู้
การเรียน
นะครับเขา
ว่าต้อง
รู้ไม่เหมือนกัน
ได้ฟัง
คือเขาไม่รู้สเต็ป
อ่ะ ผมขอก่อนละกันผมอยากจะบอกเขา
อืม
ถ้าเขาได้ฟังนะครับเขาอาจจะตีความหมายคำของพี่เลสผิดก็คือเขาจะตีความหมายว่าเล่นกับคนเก่งๆแล้วสักวันจะเก่งขึ้นผิด ไม่ใช่ การที่เล่นจากคนเก่งๆอ่ะ แล้วสักวันจะเก่งขึ้นได้เราต้องเอาข้อผิดพลาดที่เราเห็นจากการเล่นกับเขามาแก้ไขให้ได้ เล่นแล้วให้มันพัฒนาครับไม่ใช่เล่น
อืมเขาออกม่วงหมดแล้ว
เล่นเพื่อครับ
โอ้ยพอดโอ้ my god โอ้โห50 energy ได้ลด3ตัวไม่เอาเสียใจจัง
คือเท่าที่ดูแล้วเขาคงเพิ่งหัดเล่นนะไม่เคยอาจจะไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเลยด้วย
อืมอืม
ก็ดูแล้ว พื้นฐานยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่พื้นฐานก็เป็นสิ่งสำคัญ
ต้องแก้เยอะอ่ะ คือเขาต้องแก้หนึ่งนะคือเขาต้องรู้ว่า
อืม
StarCraft อ่ะจุดสำคัญที่สุดคือการเก็บตังค์ และการสร้าง army คือไม่สามารถหยุดได้เลยสองอย่างเนี้ย
อ่ะ เป๊ะมากพี่
สร้างการเก็บตังค์ที่หยุดไม่ได้อ่ะคือการสร้างตัวเก็บได้อย่างต่อเนื่องไม่ควรหยุดเก็บตังค์เหมือนเราเปิดร้านค้าเราจะหยุดขายวันหนึ่งเราก็ขาดทุนแล้วว่าจะหยุดทำไมอ่ะ
ไปแล้ว โอ้
ใช่ไหม
เอาไปเลยพี่เอาใจผมไปเลยพี่ผมยกใจไปเลย
เราก็ควรจะสร้างโปรหรือสร้างอะไรแล้ว army อ่ะก็เหมือนสินค้าถ้าเกิดสินค้าเราหมดอย่างเงี้ยเราจะไม่เติมสต็อกหรอเราก็ต้องเติมก็เหมือน army ที่ต้องเติมอยู่ตลอดเวลาต้องเติมอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าแบบถึงจุดจุดนึงแล้วเฮ้ยกูหยุด
และ
ไม่เอาแล้วไม่สร้างแล้ว
อย่างเงี้ยพี่พูดมาอย่างเงี้ยปุ๊บใช่ปะ
หรือไม่ก็ลืมสร้างเฮ้ยวันนี้ลืมเติมของอะไรเงี้ย
ผมรู้เลยว่าทุกวันที่ผมคุยอยู่เนี่ยคือพี่ปอมเนี่ยจบป.3 มาเนี่ยกับพี่แบบเรียนปริญญาโทอยู่เงี้ยมันความรู้คนละเรื่องเลยอะโอเคผมรู้ละเก็ต
พี่ปอม
มีอะไร
ผมคุยกับ
ครับ
จะพูดอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่โน้ตพูดอะพี่ขอเสริม
เลสทุกวันจบป .3 มา
จำพูดถูกจำพูดถูก
นิดนึงนะที่บอกว่าเล่นแล้วไม่พัฒนา
อ่า
อืมจำพูดแม่น
ที่เล่นแล้วไม่พัฒนาคือพี่อยากจะบอกว่า พี่ก็เล่นกับเลสมานะ 3-4 เดือนแม่งไม่พัฒนาเลยแม่งก็เก่งเหมือนเดิมอะรำคาญจริงๆคือมันอยู่กับ
เออ เบื่อเหมือนกันเอ้ย
ที่อ่ะคือมันคงที่แต่มันคือมันเก่งเท่าเดิมเบื่อคือเมื่อไหร่มันจะ
ใช่ เออแต่พี่ปอม
อ่อนลงวะรออยู่
ผมอยากบอกเหมือนกันว่าพี่ว่า
ไม่ยอมอ่อนลงสักที
ช่วยกันด่ายังไงวะเนี่ย
พี่ประมาณว่าพี่เก่งโอเคผมว่าพี่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะแต่พี่เก่งเท่าเดิมมานานแล้วอ่ะพี่จากใจ
หรือว่า
คือ
คนอื่นไม่พัฒนา
ใจน้องได้
แล้วดูอย่างฟ้าดิมันเก่งขึ้นอ่ะคือ
ขึ้นเหรอ ใช่ใช่ฟ้าเก่ง
พูดจริงๆ
พี่ไม่เก่ง
ขึ้น
นะกูเล่นกับฟ้าตอน
ขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
อย่าเฮิร์ต
TGS อ่ะฟ้าตอน TGS ฟ้ามันไม่เก่งเท่านี้นะคือมันสู้กูไม่ได้เลยนะเว้ยตอน TGS อ่ะแล้วดูตอนนี้ดิกูสู้มันไม่
อืม
เอ๊ะ
ได้แล้วอ่ะ แต่มึงคือเหมือนเดิม
เฮ้ย
เฮ้ย
กูสู้มึงไม่ได้เหมือนเดิมเท่าเดิม
งง อ่า
เข้าใจปะ
มันไม่ใช่พี่จำอ่อนลงเหรอครับ
<laughs> มันเป็นเพราะฟ้าเก่งขึ้นครับ
คือไม่ใช่คือเลสมันเท่าเดิมฟ้ามันเก่งขึ้น เข้าใจว่าคือฟ้ามันเก่งขึ้นเลสมันเท่าเดิมอ่ะ
ถ้าเกิดดูจุดนี้ถ้าดูจุดนี้ผมอยากจะพูดในมุมของผมนะ
ที่อยากจะบอก
มีการเล่นในดัตตรงนี้
อันนี้ไม่ได้ว่าอะไร
เอ๊ะเปล่าวะไม่ใช่
พี่ปอมพยายามเปลี่ยนเรื่องเว้ย
ไม่ใช่เนี่ยมีเขาเล่นในดัตเนี่ยไม่เห็นนะ
ไม่คือเรื่องก็คือ ถ้าอยากให้ NeoRedArchon เก่งขึ้น แล้วใครล่ะครับจะเป็น practice partner ให้เขา
เออ
อ่ะ ลูกี้เก่งขึ้นได้
ซ้อมที่ไหนวันวันวันนะนี่พูดจริงๆนะโน้ตนี่พูดจากใจเลยนะให้มันรู้สึกตัววันๆนะกูเข้าเกมไปนะลากกูเข้าไปเหมือนจะเข้าไปเล่นกับพี่เนี่ยไม่ใช่ลากเล่นกับแคนดี้หน่อยจ้ำเอ้า
เอาอีกแล้ว
มึง
เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่ซ้อมเหรอมึงซ้อมไม่แคนดี้เลย
เห็นด้วยเหมือนกัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เลสไม่ยอมเล่นเอง
จริงๆว่า ลากแคน
คือก็
เลสชอบแบบว่า
ดี้เล่นตลอด
มีงานอื่นบ้างอะไรบ้างไม่ใช่ว่าแบบจะเล่นเกมอย่างเดียวแล้วมันจะอยู่ได้นะ
เล่นกับ
เข้าใจหรือเปล่า
อ๋อไม่คืออันติเมตอะเขาเก็บแก๊สสองมานานแล้วเขาไม่
อ้าว
พี่กลับเรื่องเดิมโคตรเร็วเลยโอ้ยตามไม่ทันเว้ย
ได้รวย เขาอยู่สร้างผม
เครียด
โอ้ยตายผมคุยกับพี่ๆมากๆไม่ได้เนี่ยผมมึนๆแล้วเนี่ย
นายดัต นายดัตเขาสร้างตรงนี้แล้ว แล้วมันไปโผล่ตรงไหนแล้วเนี่ยไม่โผล่สักทีมีการส่งดาร์กมาแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
เขาหาที่ลงไม่ได้ไงแต่ยังต้องชมนะอันติเมทเขาสร้าง
นี่
pylon รอบฐานนะถึงแม้เขาจะมีข้อเสียเยอะแต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีข้อดีคือสร้าง
อืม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 
pylon รอบฐาน
โอ้เป็นผมนี่นะไม่ได้ตีตัวนะ
ผมมีการเอาดาร์กโอ้โหฟันทีสี่ตัว
ไม่ตีโดนแล้วผมตี hatchery แล้ว
ได้
เฮ้ยฟันโดนก็โอเคนะอ้าวเฮียอะไรเนี้ย
ไม่ได้ยินเสียงอะไรวะได้ยินเสียงอะไรวะ
ฟัน มีนายดัตแน่นอน
ไหนดักไง
มาแล้ว
แต่ไม่รู้ตรงไหน
ไหนไม่รู้เนี่ย
ด้านล่างด้านล่างเปิดสองด้านล่างสองที่โผล่
เอ้าแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าต้นตอตายทำเป็นไง
โอ้นั่นไงมาแล้วน่ะ ไม่ได้สนใจเลย เย็ดจะลิงมาอีกอะเส้น
ไม่กลัวอะไรจริงๆไม่ต้องกลัว
เดียว
Dark สี่ตัวนี่คือพระเจ้าแล้วนะเก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาเอา Dark กลับอ่ะคือเขาอ่านยังอ่านเกมไม่ได้นะอันนี้คือจุดหนึ่ง
ใช่
ตอนนี้ step ที่ Ultimate OG เล่นคืออะไรรู้ป่ะพี่ One base everything ไม่ใช่ one base all in
ใช่
<laughs> one base everything
คือลูกี้จะเป็นอย่างนั้นแหละคือลูกี้จะคิดว่าเฮ้ยฐานก็ยังมีแร่อยู่จะขยายไปทำไมวะ
อ่า
จริงๆอ่ะคือมันคิดผิดไงคือการเราขยายแร่แล้วก็เหมือนขยายสาขามีตังค์เยอะขึ้นทำไมไม่อยากได้อ่ะ
อืมถูกถูก
เพราะ มันเป็นสิ่งที่ดีควรจะทำ
กดไลค์ได้ปะ
คือมีตังค์แล้วทำไมเราจะไม่ขยายสาขาเหมือน มันอยู่กับที่ทำไมเฮ้ยแต่มันฟันดักเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าฟันไฮด้าสองทีตาย
เออใช่ครับ
เอาพี่ damage 40 damage 40 ให้ได้ความ 80
จริงๆไม่รู้มาก่อนเลย
อยากรู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวด้วย
โอ้ my god
ให้ได้เลือ80พอดีเลยอะ
ไฮด้าแม่งเลือดน้อยว่ะแม่งยิง
Dark ฟัน 45 นะผมบอกไว้ก่อน Dark ฟัน 45นะครับ
พอดี Dark Templar เขาไอออกเดฟเฟรนซ์มาไงครับ
เอางี้พี่ผมบอกให้อีกอย่าง Hydra ผมวัดมาแล้ว Hydra หนึ่งตัวยิง12 damage ใช่ป่ะมันเท่ากับมันเท่ากับ Marine Stimpak ยิงนะพี่รู้ป่ะ damage เท่ากันนะรู้ป่ะ Marine ตัวเดียว Stimpak อะ
ที่จริงอยากจะบอกว่าอันติเมตอะฮารัสอันติเมตฮารัสดีนะแต่พอคาฮารัสเขาลืมทุกอย่างเลย
damage เท่า Hydra หนึ่งตัว
ลืมหมดเลยว่าที่ต้องทำอะไรต่อเหมือน
เหมือนกับเขา <laughs> เขาโฟกัสแค่จุดจุดนั้นไง
ใช่ใช่ใช่
ประมาณว่า
เป็นตัวที่เสี่ยงได้นะเป็นตัว
มันติดแท็กกิ้งไม่ดีเนาะ
multitasking
ต้องฝึกอีกเยอะเขาต้องฝึกเยอะคือ
ใช่ใช่
ไอกินกินให้กิน
เขาหยุดปั๊ม unit อะ ไม่รู้เหมือนกันว่าหยุดทำไม เฮ้ยเขาเริ่มอยากใช้ตังค์แล้วเขาเพิ่มอีก4 gate 5 gate จริงๆ base เดียว4 gate ก็โอ้โหเขาอีก gate แล้วอะ step ไวล่าปะเนี่ย เคยเห็นไวลาเล่นปะ แม่งเจอเซิร์ฟเว้ย ออก2 base ตอนแรกสร้าง2 gate ใช่พอ
ถ้าเสียงดังบอกนะครับเดี๋ยวได้มิวใหม่
จะบุกอะแม่งออกอีก10 gate อะ แม่งบ้าไปแล้วอะ
แล้วชนะปะ
ชนะดิ ออกมาเนี่ย
อืม
Zealot กันเต็มที่อะเพราะมันถูกไง ออกมาอีก10 gate บุกอะสุดยอด
ในขณะนั้น10 gate เลยเหรอ
ไวล่าออก10 gate เลยอะ มีแค่ 2 base นะไม่ออกอีก 10 gate มีทั้งหมด14
กีดักเจอร์
gate ได้
ของเบสนี่นะบ้าปะเนี่ย
ต้องไป cancel กับหมาตัวเดียวเนี่ยนะ
อะไรครับ
ทำไมไม่เอา unit ไปช่วยทำไมเขาถึงไม่กล้าลงมาข้างล่างมันมีลาวาวะ ทำไม unit อยู่ในฐานอย่างนั้นน่ะ
ปอดปอด แต่ผมมิ้วมาแป๊บนึงนะพี่
คือเขาเล่นลูกี้เขาแพ้เลยอะ
มิ้วไม่ก่อน
เฮ้ยนายได้ยังอยู่เลยอะ
เออเขาไม่รู้ว่าในดัตอยู่ที่ไหนเขาไม่รู้จักในดัตหรือเปล่า
รู้สิแหม
โอ้จบแล้วครับ
โอ้โหปวบเป็นผู้นำกองทัพ ปวบนำพี่น้องไปอีก3 คน
คือผมพูดตรงๆนะ ถ้าที่ผมมองนะผมเคยโดนบิลนี้ของเขาไปด้วยนะ
บิลอะไร
ของ Ultimate OG เนี่ย
คือบิวไหนของอัลติเมทนะ
คือเขาเล่น Dark Templar ใช่
ดาร์กนะ
แล้วผมตกใจมาก
แล้วโน้ตเป็นอะไรเล่นเทอร์
ฮะ คือผมเล่น Terran ไงผมก็เล่น MM ไงเห็นเขาเล่น Protoss ผมก็เล่น MM ดินะ MMM แต่ว่าแบบ คือก็อย่างที่พูดเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมเมื่อเขาเอา Dark Templar มาสวนก็จริงแต่แบบเขาควบคุมได้ไม่เนี่ยครับไม่ดีพอพอเจอผมสแกนแล้วก็เอา Marine ที่อยู่ที่ฐานยิงเนี่ยเขาก็แบบเขาก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วอ่ะเขาต้องกันที่บ้านแล้วกันแล้วก็พยายาม harass ผมด้วยเขาจะทำไม่ได้อันนี้คือจุดที่เขาน่าจะฝึกนะการ multitask เนี่ย
ใช่ ก็ลองดู ว่าเขาจะบุกแล้วเป็นยังไง คือเขายังต้องศึกษาเยอะ เยอะมากเยอะถึงเยอะมากเลยอะ ว่าการเล่นอันนี้มันต้องเล่นยังไง
ลองเล่นแคมเปญสักรอบครับ แนะนำนะ
แคมเปญช่วยแบบไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าแคมเปญช่วยหรือเปล่าแต่ที่รู้คือไม่เคยเล่นแคมเปญไง
ผมเป็นคนไม่เล่นเกมแนวนี้นะผมพูดตรงๆผมไม่เคยจับ StarCraft 1
อยากจะบอก
ผมไม่เคยจับ
อ๋อฮะ
StarCraft 1 มาก่อนเลยมาถึง StarCraft 2 ผมยืมแผ่นพี่โจ Everyday 7 มาผมลงเกม ผมไม่เคยคิดว่าจะเล่น multiplayer เลยนะเพราะผมเป็นคนไม่ชอบเล่น multiplayer เกมแนว RTS อยู่แล้ว ผมเล่นแคมเปญโอ้โหทำให้แบบ มันสร้างไงอะไรสร้างยังไงเป็นยังไงรู้จังหวะการเข้าจังหวะการอะไร